สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่กำลังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนลงสีน้ำตาลนะครับ คือลงพื้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งก็คือร่างด้วยดินสอนะครับ คร่าวๆนะครับ เสร็จจากดินสอก็จะลงด้วยสีน้ำตาลนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ก็คือสีน้ำตาลเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็จะลงสีเลยก็มีนะครับ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเขียนก็คือผมจะเล่นสีน้ำตาลไปก่อนนะครับ ก็ลงเสร็จก็จะรอให้สีแห้งนะครับ ก็จะตามด้วยสีนะครับ ตามด้วยสี งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าลินินนะครับ เป็นงานสั่งจากประเทศเยอรมันนะครับ ก็นัดอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ กับลูกค้านะครับ ก็เขียนเรื่อยๆนะครับ เขียนให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะเขียนได้นะครับ งานชิ้นนี้ก็จะเขียนโทนสีน้ำตาล สไตล์โบราณคลาสสิกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็มาชมการร่างสีน้ำตาลไปก่อนนะครับ สเต็ปต่อไปก็มาดูการลงสีนะครับ ไม่รู้ใครจะติดตามหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่างานศิลป